สวัสดีเพื่อนๆ วันนี้ลุงตุ้ยจะมาพาทำการทำที่เชื่อมจุดด้วยซุปเปอร์แคปหรือ capa 2.7 โวลต์ 400 ไมโครฟารัด แบบง่ายๆกันนะครับ อุปกรณ์ก็จะมี capa ตัวนี้ 1 ตัวนะครับ 2.7 โวลต์ 400 ไมโครฟารัดแบบนี้นะครับ เป็นของมือสองนะเพื่อนๆ ลุงตุ้ยตรวจเช็คแล้วว่ามันยังพอใช้งานได้ ตรงนี้เป็นขั้วบวกนะครับ ส่วนขั้วลบก็จะมีขีดขาวๆแบบนั้นนะครับ ต่อมาก็คือ แกนสปอร์ตตัวนี้นะครับ เป็นทองแดงนะ โอเค แล้วก็จะมีท่อหด นะครับ แล้วก็แผ่นนิกเกิลสำหรับบัตรกีตัวนี้นะครับ นี่อันนี้แบตเตอรี่ที่ไม่ได้ใช้งานแล้วนะครับ เดี๋ยวลุงตุ้ยจะมาทำให้ดู แล้วก็แบตเตอรี่สำหรับชาร์จไฟเข้าไปนะครับ ก็จะมีตัวคีบสายไฟ บวกกับลบนะครับ ทั้งหมดนี้รวมกันแล้วจะออกมาเป็นอย่างไร ขอเพื่อนๆติดตามรับชมนะครับ ก่อนอื่นเราก็ต้องทำการ spark ไฟที่อยู่ใน capa ตัวนี้ออกก่อนนะครับ นี่ตรงนี้เลยเราก็แตะไฟให้มันออกไปให้หมดก่อนนะครับ เพื่อที่เวลาเราทำงานจะได้ไม่อันตรายนะครับ โอเค ต่อมาเดี๋ยวลุงตุ้ยจะทำ ที่ชาร์จก่อนนะครับ ก็คือแบตเตอรี่ 18650 ที่ มีไฟอยู่ในนี้นะครับ เดี๋ยวลุงตุ้ยจะใช้งานตัวนี้ ก็ทำการบัดกรีสายขั้วบวกกับขั้วลบเลยนะครับ ต้องใส่ผ้าปิดจมูกด้วยนะเพื่อนๆนี่ เราก็เติมตะกั่วเข้าไปขั้วบวกขั้วลบ แล้วก็ บัดกรี ขั้วบวกขั้วลบให้ถูกต้องเลยนะครับ สีแดงขั้วบวก สีดำขั้วลบนะครับ เราก็ทำการบัดกรีเข้าไปเลยแบบนี้นะครับ เพื่อที่เราจะใช้งานได้ง่ายขึ้นนะครับ นี่ เราก็ทำการบัดกรีเลย ก็จะออกมาเป็นอย่างนี้นะ ตรงนี้โอเค แล้วก็จะมีตัวหนีบแบบนี้นะ ต่อมา ก็จะเป็นขั้วลบใช่ไหมครับขั้วลบสีดำเราก็ทำการเติมน้ำยาเข้าไปแบบนี้นะครับ นี่แล้วเราก็ทำการบัดกรี สายขั้วลบเข้าไปเลยนะครับ ตรงนี้ อย่าให้เขาชนกันนะครับ เพราะว่าเขามีไฟอยู่แล้วนะครับ ตรงนี้ขั้วบวก เราก็ทำปลายออกไปเยอะๆ ไม่ให้ขั้วมันชนกันแบบนี้นะครับ นี่เลยเราก็ทำการบัดกรีเข้าไป โอเคก็จะออกมาประมาณอย่างนี้นะ นี่เพื่อนเป็นสำหรับเอาไว้ชาร์จแบตนะครับ นี่ เราก็ทำการปิดขั้ว สักหน่อยหนึ่งก่อนก็ได้นะครับ เพื่อไม่ให้เราไปเผลอโดนวัสดุอย่างอื่นนะครับ ตรงนี้เลยมันมีไฟแล้วนะครับเราก็เทสดูก่อนก็ได้นะครับ ว่าเขามีไฟมาเท่าไหร่ตรงนี้นะ เราก็แตะเข้าไปขั้วบวก กับขั้วลบแบบนี้นะครับ ก็จะมี 4.14 โวลต์เลยนะครับ เต็มที่เลยนะครับ โอเค ต่อมาเราจะ ลุงตุ้ยขอเปลี่ยนเป็นมิเตอร์มัลติมิเตอร์ตัวนี้ดีกว่านะครับ ตัวนี้จะใช้งานง่ายกว่ากันนะครับ โอเค ต่อมาเราจะมาเช็ค capa ตรงนี้ก่อนว่าเขามีไฟอยู่เท่าไหร่ ตรงนี้มีแค่1นะครับ เดี๋ยวลุงตุ้ยจะทำการชาร์จเข้าไปขั้วบวกลบอันนี้ต้องไม่ผิดนะเพื่อนๆ อันนี้ห้ามผิดเด็ดขาดเลยนะครับ นี่เราก็แตะเข้าไป โอเค นับ1ถึง10ก็พออย่างนี้ก็ได้นะครับ แล้วเราลองมา test ดูเห็นไหมครับเพื่อนแป๊บเดียวไฟขึ้นมา 1.29 แล้วนะครับ นี่เราก็แตะเข้าไปแล้วก็นับ1ถึง10แบบนี้นะครับ นี่แบบนี้เลย แล้วก็ปล่อย แตะปล่อย แตะปล่อยประมาณแบบนี้นะครับ นี่ อย่าแช่ไว้นะครับ นี่เพื่อนเราก็แตะเข้าไปอย่างนี้นับ1ถึง10แล้วก็ปล่อย เพื่อนลองมาชาร์จ ลองมาแตะดูนะครับ เห็นไหมเพื่อนขึ้นมา 1.39 แล้วเห็นไหมครับ มันก็ทำไปเรื่อยๆ จนกว่าจะได้ปริมาณของเขานะครับ นี่เราก็แตะเข้าไปแบบนี้ ทำบ่อยๆก็ได้นะครับ นี่ โอเค นับ1ถึง10แบบนี้นะครับ แล้วก็ลองวัดดูเรื่อยๆเลยนะครับ ขึ้นมา 1.4 โวลต์แล้วนะครับ โอเค เราก็ทำไปเรื่อยๆเลย แบบนี้นะครับทำจนกว่าจะได้ปริมาณของเขาเลยนะครับ นี่เราก็แตะไป แตะไปวัดไปแบบนี้เลยนะครับ นี่เลย ขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ ของเขาคือ 2.7 โวลต์ใช่ไหมครับ นี่เราก็แตะเข้าไปมันยังไม่ถึงนะครับ อันนี้มันแค่1กว่าๆก็ต้องขยันนิดนึงนะครับ นี่แตะเข้าไป โอเค ก็วัดไปจนกว่าจะได้ที่เลยนะครับ ระหว่างที่เราทำเนี่ย แบตตัวนี้มันจะร้อนนะครับ นี่เพราะว่ามันจ่ายไฟเร็วนะครับ มันก็จะร้อน เราก็สลับต้องทำมาสัก2ก้อนก็ได้นะ เพื่อนจะได้สลับกันใช้งาน อีกก้อนหนึ่งทำอีกก้อนหนึ่งชาร์จแบบนี้นะครับ นี่เราก็แตะไปนะครับ โอเค แบบนี้เลยนะครับ นี่แล้วเราก็ต้องวัดเช็คดูนะครับ ตรงนี้ 1.6 แล้วนะครับ ยังได้อยู่นะครับ อันนี้รู้สึกว่าได้ 1.7 แล้วนะครับ แต่แบตก้อนนี้มันจะหมดแล้วนะ เพื่อนตรงนี้โอเค พลังไฟมันเข้าไปอยู่ที่ตัวนี้แล้วนะครับ เดี๋ยวลุงตุ้ยจะแตะให้ดูนะครับ ตรงนี้เลยนะ นี่เพื่อนดูนะ เห็นไหมครับ มีประกายไฟขึ้นมา อันนี้แค่ 1.7 นะเมื่อกี้เนี่ยที่ลุงตุ้ยทำให้ดูนะครับ ตรงนี้ยังไม่เต็มนะ จริงๆ step ของเขาคือ 2.7 ใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นเวลาเพื่อนจะทำใช้งานก็ควรจะมีแบตสำรองสัก 2 ชุดนะครับ เพื่อที่จะสลับกันชาร์จเข้าไปนะครับลุงตุ้ยก็ใช้ชุดที่ 2 แต่ว่าก่อนอื่นเราจะมาทำการติดขาแกน spot ตรงนี้ก่อนนะครับ ทั้ง2ขั้วเลยบวกกับลบ เราก็ทำการ spark ออกให้หมดก่อนนะครับ นี่แล้วลอง test ไฟดู มันต้องไม่มีไฟนะครับ ถ้ามี เราก็ต้องเอาออกให้หมดนะครับเวลาเราจับทำการบัดกรีมันจะได้ไม่มีปัญหานะครับนี่แตะดูแล้วเช็คดูแล้วไม่มีนะครับอันนี้ไม่มีผลนะครับโอเคต่อมา เพื่อนระหว่างที่เรารอการ ชาร์จแบตเตอรี่เราจะมาติดขาแกนสปอร์ตตัวนี้กันนะครับตรงนี้มันจะมี2ขาใช่ไหมครับเพราะฉะนั้น เราจะทำขาข้างใดข้างหนึ่งก่อนก็ได้นะครับอันนี้ลุงตุ้ยจะทำ ขานี้ก่อนนะครับอันนี้เรายังไม่กำหนดนะครับว่าเป็นบวกลบ เราก็ทำการ ดัด ขาให้พอดีกับ ที่เราจะทำการใช้งานนะครับนี่เลยเราก็ปรับ ให้ตรงนะเวลาเราจะทำการบัดกรีเราต้องทำขาให้คู่ขนานขึ้นมาใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นเราก็ต้องมาดัดแกนสปอร์ตตัวนี้ ไปตามที่เราต้องการก่อนนะครับใช้คีมบางๆเล็กๆแล้วทำการดัดนะครับตรงนี้เราก็พับให้ได้ตำแหน่งที่มันอยู่ตรงกลางนะครับนี่เลยเราก็ดัดหน้าดัดหลังแบบนี้เลยนะครับนี่ทำการบิดขึ้นมามันก็จะเป็นตัวโค้งแบบนี้ใช่ไหมครับ นี่เราลองทาบดูมันก็จะทำขึ้นมาแล้วมันก็จะอยู่ตำแหน่งตรงกลางแบบนี้นะครับเราต้องค่อยๆทำนะครับอันนี้ต้องใจเย็นๆนะครับแล้วเราก็ค่อยๆดัดให้มันโค้งมาทาง ตรงกลางอะครับเพื่อนให้มันเข้าโค้งเข้ามานิดนึงตรงนี้นะนี่ ให้มันเบนมาทางขวานิดนึงหลังจากนั้นแล้ว เราก็จะทำการ บัดกรีตะกั่วเก่าตรงนี้ออกก่อนนะครับนี่ที่ลุงตุ้ยบอกว่ามันเป็น คาปามือสองนะครับถ้าเพื่อนใช้ใหม่ๆเลยมันก็จะดีมากๆเลยนะครับตัวนี้ก็ประมาณ100 กว่าบาทเองนะครับนี่ โอเค เราก็ทำการ ใช้ความร้อนเข้าไปนะครับ นี่แล้วก็เอา ตะกั่วเก่าออกแบบนี้เลยนะครับให้มันบางที่สุดเลยนะครับ นี่หลังจากนั้นแล้วนะเพื่อนเราจะต้องไปตอก แกนสปอร์ต ตรงปลายทองแดงตรงนี้ให้มันบางๆนะครับแบนๆเพื่อที่เวลาเราเอาไปวางมันจะได้ แน่นขึ้นนะครับถ้าเป็นกลมๆมันก็จะวางยากนิดนึง นะครับนี่เราก็ ทำการบัดกรีเลยนะครับนี่เลย ลุงตุ้ยก็จะมีน้ำยาประสานตะกั่วชนิดน้ำนะเพื่อนอันนี้ดีมากเลยนะเพื่อนลุงตุ้ย ก็มาลองใช้ดูมันได้ผลมากเลยนะครับตัวนี้โอเค มันจะ หลอมเป็นเนื้อเดียวกันแบบง่ายๆแล้วก็แข็งแรงด้วยนะครับ นี่ตรงนี้เราก็ทำการทาเข้าไปแล้วก็เติมน้ำยาตะกั่วเข้าไปแบบนี้นะครับ นี่ให้ความร้อนเข้าไปแบบนี้นะ แล้วเราก็ วางให้มั่นคงก่อนนะครับ ตรงนี้เลยแล้วเราก็ทำการ ใส่แกนสปอร์ตเข้าไป นะครับ นี่ต้องระวังมือด้วยนะครับเพื่อนอันนี้มันร้อนนะ เวลาเราบัดกรีทองแดงมัน มันให้ความร้อนเร็วมันจะร้อนมือเรานะครับนี่เพื่อนติดแล้วเห็นไหมครับ นี่แข็งแรงมากเลยนะนี่เลย มันแข็งปึ๊บเลยนะเพื่อน นี่ เราก็ ลองขยับดูก็ได้นะครับอันนี้ต้องแข็งแรงนะเพื่อนตรงนี้เพราะฉะนั้นเมื่อเราบัดกรีติดตรงนี้แล้วเราก็เติม รอบๆ ให้แข็งแรงขึ้นเลยนะครับเพราะว่าเวลาเราเอาไปใช้งานเราต้องกดใช่ไหมครับ นี่เราก็เติมข้างๆเข้าไปด้วยตะกั่วแบบนี้นะครับนี่อันนี้ต้องใจเย็นๆค่อยๆทำนะเพื่อนๆนี่เลย เราก็ใส่ตะกั่วเข้าไป ให้มันแข็งแรงขึ้นนะครับให้มันจับ ทั้งสองด้านเลยนะครับทั้งซ้ายทั้งขวาเลยแบบนี้นะครับ ก็จะออกมาประมาณอย่างนี้นะแล้วเราก็ทำการดัด ให้เข้าไปอยู่ตรงกลางนิดนึงนะครับการที่เราจะดัดตอนนี้เราต้องเอาคีมจับตรงปลายไว้ก่อนนะครับแล้วก็ดัดเข้ามานิดนึงให้มันเบนเข้าหากับอีกขั้วหนึ่งนะครับ ตรงนี้แต่เราจะไม่ได้เอายาวแบบนี้นะครับเราจะใช้ความยาวพอประมาณนะครับแล้วเราก็ตัด ครึ่งออกนะครับเพื่อที่เราจะทำอีกหนึ่งขั้วนะครับเมื่อเราตรวจเช็คแล้วว่ามันแข็งแรงแบบนี้นะนี่เพื่อน ถ้ามั่นใจว่าแข็งแรงแล้ว ได้ขยับดูเลยนะครับเราก็ทำการตัด ตามที่เราต้องการนะเพื่อนความหมายก็คือแล้วแต่เพื่อนนะว่าเพื่อนจะเอาความยาวเท่าไหร่แบบนี้นะอันนี้ไม่ได้ตายตัวนะก็คือความยาวก็ควรพอประมาณใช่ไหมครับนี่เลย นี่แล้วเราก็ทำการ ใส่ท่อหดเข้าไปตรงนี้เป็นขั้ว บวกใช่ไหมครับตรงนี้นะเราทำอยู่เนี่ยคือขั้วบวกใช่ไหมครับส่วนขั้วลบก็จะมีแถบที่เป็นสีขาวๆที่มีเครื่องหมายลบนะอันนั้นคือขั้วลบ นี่เราก็กะท่อหดประมาณนี้ แล้วเราก็ทำการ ตัดแล้วก็ใส่เข้าไปนะครับ ตรงนี้ต้องทำให้เรียบร้อยก่อนนะครับหนึ่งข้างเนี่ยลองทำให้เสร็จทีเดียวเลยนะครับ นี่เราก็ใส่ลงไป ให้โผล่ปลายขึ้นมาตรงนี้นิดนึงนะครับ เพื่อที่เราจะทำการบัดกรีได้นะครับนี่เราก็หุ้ม เข้าไปอีกหนึ่งชั้นนะครับ นี่เลย ก็จะอยู่ประมาณนี้นะ นี่แล้วเราก็ ทำให้มันหนาขึ้นอันนี้คือให้มันหนาขึ้นเฉยๆนะครับเวลาเราจับจะได้ จับง่ายๆนะครับตรงนี้แล้วมันจะไม่ชนกัน ส่วนอีกขาหนึ่งก็ทำเหมือนเดิมนะเพื่อน อันนี้เราก็ทำการ ใส่น้ำยาประสานเข้าไป นะครับ ที่แกนด้วยแล้วก็ที่ตัวขาคาปาด้วยนะครับ ตรงนี้เราก็ต้องไปตอกให้มันแบนนะครับนี่ มันก็จะแบนประมาณอย่างนี้นะโอเค แล้วเราก็ทำการบัดกรีเข้าไปได้เลยนะครับ นี่ โอเคเราก็ต้องจับ ด้วยคีมนะครับ ตรงนี้อย่าใช้มือจับนะครับ เพราะว่าความร้อนมันที่ทองแดงมันจะวิ่งเร็วนะครับ นี่เราก็ทำการบัดกรีเข้าไป เห็นไหมครับเพื่อนมันติดง่ายนิดเดียวเลย ตรงนี้นะ นี่แล้วเราก็ทำการ เติมส่วนที่ยังไม่เต็มนะครับ ข้างๆรอบๆด้านเราก็ใส่เนื้อตะกั่วเข้าไปเลยนะครับ นี่เลย โอเค ตอนนี้มันชนกันได้นะครับ เพื่อนเพราะว่ามันยังไม่มีไฟนะครับ นี่เราทำการ spark ออกไปแล้วใช่ไหมครับ นี่เลยเราก็ทำการ ใส่เนื้อตะกั่วให้เต็มแบบนี้นะ ทั้งด้านหน้าด้านหลังเลยนะครับ โอเค เพื่อนก็ลองทำดูนะครับ เผื่อจะเอาไปใช้งานเล็กๆน้อยๆได้ แก้ขัดได้นะครับ ปัญหามันมีนะครับก็คือมันชาร์จเร็วแล้วมันก็หมดเร็วด้วยนะครับ คือมันจะไม่เก็บไฟไว้นะครับ เพื่อนจะใช้งานก็ต้องทำการ ชาร์จบ่อยๆ อย่างนี้นะครับ นี่เลย เราก็เอาไปใช้งานชั่วคราวนะ เพื่อนๆ นี่เลย ทำตามนี้เลยนะครับ นี่เก็บงานให้เรียบร้อย โอเค เมื่อได้แบบนี้แล้ว เราก็ ตัดให้เขาเท่ากันนะครับ ขาต้องเท่ากัน นี่เราก็คำนวณให้ดี ดูให้ทั่วถึงตรงนี้นะครับ เดี๋ยวเราทำการตัดขาให้เท่ากันก่อนนะครับ นี่เลย ไอ้ตรงโคนตรงเนี้ย มันจะต้องใส่ท่อหดด้วยนะครับ นี่ เราก็ขยายท่อหดให้มันใหญ่ขึ้นนิดนึงแล้วก็ใส่เข้าไป นี่มันก็จะเก็บได้หมดตรงนี้นะครับ สำหรับขั้วลบเดี๋ยวขั้วบวกก็ทำด้วยนะครับ ตรงนี้เราทำตรงนี้ไปก่อนเราวัดให้ดี ให้เสมอกันแล้วก็ตัดแล้วเราก็แต่งปลายให้แหลมพอประมาณนะครับ เพื่อที่จะเอาไปใช้งานนะครับ อันนี้ท่อหดเราก็ใส่ให้เท่ากันเลย2ชั้นเหมือนกันนะครับ นี่มันก็จะออกมาประมาณนี้นะ ก็จะได้พอดีแล้ว หลังจากนั้นแล้วนะเพื่อนตรงขั้วบวกเนี่ย ลุงตุ้ยก็จะใส่ท่อใหญ่ขึ้นไปนิดนึงเพื่อที่จะลงไปคุมตรงโคนตรงนี้นะครับ นี่ มันก็จะออกมาประมาณนี้ นี่เพื่อนเห็นไหมครับ โอเค นี่ใกล้เสร็จแล้วนะเพื่อน ต่อมานะ เราจะต้องทำการดัด แกนสปอร์ตให้เข้าหากัน นะครับ ให้อยู่ในงานที่เราจะใช้นะครับ ก็คือ เดี๋ยวเราก็วัดดูก็ได้นะครับ แต่อย่าให้มันชนกันนะเพื่อนๆ เราก็แต่งปลายตรงนี้ให้ ใช้งานได้เท่ากันนะครับ ตรงนี้เวลาเรากดเข้าไปมันจะพร้อมกันนะครับ นี่เลยเราก็ทำการดัดเข้าไปให้ชิดที่สุดเลยนะครับ นี่ แล้วเราลองเอาแผ่นนิกเกิลมาลองกดดูนะครับ ถ้ามันยังห่างอยู่ เราก็บีบเข้าไปนิดนึง โอเค มันก็จะโค้งเข้าหากันประมาณนี้นะ แต่ไม่ชนกันนะครับ ลุงตุ้ยขอย้ำก่อนนะ อันนี้มันชนกันไม่ได้นะครับ นี่เราก็ลองเอาชิ้นงานที่เราจะใช้เอามาทาบดูนะครับ ก็เป็นอันเสร็จนะครับ การทำแกนสปอร์ตทั้งสองขาบวกกับลบ ต่อมานะเพื่อน ลุงตุ้ยก็จะทำการชาร์จเต็มที่เลยนะครับ เพื่อที่เราจะทำใช้งานได้จริงๆเลยนะครับ ต่อมาเพื่อน เราทำการวัดก่อนก็ได้นะครับ ตรงนี้จะมีฐานขั้วบวกกับขั้วลบ เราแตะดูนะครับ ตรงนี้มีไม่ถึง1โวลต์นะครับ โอเค ต่อมาเราก็จะทำการ ชาร์จไฟเข้าไปนะครับ นี่เลย ลุงตุ้ยก็จะแตะแบบทีแรกเลยนะครับ นับ1ถึง10 แบบนี้นะครับ แล้วก็ยกออก นะครับทำไปเรื่อยๆ จนกว่าจะได้ ปริมาณไฟที่เขากำหนดไว้นะครับ นี่เลย เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ เราเทสดู ขึ้นมา 7 แล้วนะครับ โอเค แตะเข้าไปอย่างนี้นะ อันนี้ต้องขยันทำนิดนึงนะเพื่อนๆ เราก็จะทำการชาร์จเข้าไปจนกว่าจะได้ 2.7 โวลต์นะครับ นี่เลย เราก็ทำไปเรื่อยๆขึ้นมา 1 แล้วนะครับ นี่ 1.5 ตอนนี้ 2 นะลุงตุ้ยก็จะเปลี่ยนแบตเตอรี่เข้าไปนะครับ นี่ชุดที่ 1 แล้วเราก็เอาชุดที่ 2 มาใช้แทนนะครับ แต่ถ้าเพื่อนจะให้ดีก็ทำเป็น 3-4 ก้อนเลยก็ได้นะครับ ต่อแบบขนาน 4 โวลต์นะครับ เราก็ทำไป นี่ อันนี้ได้ 2 โวลต์กว่าแล้วนะครับ โอเค 2.4 โวลต์แล้วนะครับ เราจะไม่เอาเต็ม 2.7 นะครับ เราจะใช้ประมาณ 2.6 ก็พอนะครับ นี่เลย อันนี้ 2.5 แล้วนะครับ อีกนิดเดียว โอเค นี่อีกสักครั้งหนึ่ง ตรงนี้ลุงตุ้ยขอย้ำนะครับ ห้ามชนกันนะ ทั้งขั้วบวกกับขั้วลบ เวลาเราจะเอาไปชาร์จ เราต้องอย่าให้เขาชนกันนะครับ ใช้ความระมัดระวังนิดนึง ตรงนี้คือ 2.68 ขาดอีกนิดเดียวนะครับ แต่ลุงตุ้ยจะเอาแค่นี้นะ เดี๋ยวเรามาลองดูกันนะครับว่าเราจะใช้งานขนาด 2.67 โวลต์นะครับ โอเค นี่เลย เราก็เอาอุปกรณ์ที่เราจะทำการบัดกรีมานะครับ ก็คือแบตเตอรี่ที่ไม่ได้ใช้งานนะครับ กับแผ่นนิกเกิล เราก็จะมาวางประมาณนี้นะเพื่อนนี่ สมมุติเราจะใช้งานตรงนี้ใช่ไหมครับ เราก็เอา คาปาตัวเนี้ยมาวางแล้วแตะลงไปแบบนี้นะครับ นี่ลุงตุ้ยจะใช้ slow motion นิดนึงนะครับ มันก็จะเป็นสีแดงแบบนี้นะ นี่เลย นะครับ ถ้าเกิดปลายแหลมกว่านี้อีกนิดนึงน่าจะดีนะลุงตุ้ยว่าตรงนี้มันทู่ไปนิดนึง แต่ว่า ลุงตุ้ยทำให้ดูเป็นแนวทางนะเพื่อนๆเพื่อนก็เอาไปลองทำดูแบบนี้นะครับ นี่เลยแตะเข้าไป แบบนี้นะครับ แล้วก็กดไปนี่เห็นไหมครับไฟแดงๆมันก็จะขึ้นมาอย่างนี้ โอเค เพื่อนลองดูนะครับเนี่ยมันแข็งแรงมากเลยนะเพื่อนนี่ดึงก็ไม่หลุดเลยครับแบบนี้เลยโอเค นี่นะครับ ลุงตุ้ยว่ามันจะขาดเลยนะครับ แบบนี้ถึงขั้นนั้นเลยเนี่ยแบบนี้เลย นะครับ เพื่อนเห็นไหมครับไอ้ตัวนี้ก็เอาไปใช้งานได้เป็นอย่างดีเลยนะเพื่อน เอาไปใช้งานแบบพกพาไปไหนก็ได้นะครับ แล้วเราก็ทำการชาร์จแบบนี้เนี่ยแต่ปัญหามันอยู่ที่ว่ามันหมด มันก็หมดเร็วเหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้นเอาไปเชื่อมเล็กๆน้อยๆ 4-5 จุดแบบนี้ก็น่าจะได้นะเพื่อนๆโอเคนี่เป็นทางเลือกนะครับเป็นทางเลือกลุงตุ้ยก็มาแนะนำให้เพื่อนๆลองไปทำดูนะครับนี่ปลอดภัยด้วยนะครับ โอเคคลิปนี้ลุงตุ้ยก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ ถ้าเพื่อนชอบก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับลุงตุ้ยพาทำด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปขอพระเจ้าอวยพรให้กับเพื่อนๆทุกคนนะครับให้มีสันติสุขความชื่นชมยินดีคิดทำสิ่งใดก็สมใจปรารถนาทุกประการนะครับสวัสดีครับ